มันมาตามพี่ทำไมอ่ะ ไข่ดาวกินอะไรอ่ะโอ้ยดอ
พี่ได้ยินด้วยเหรอ
ใช่มีตัวจะยิงพี่ด้วย อ๋อแล้วเสียงปืนอะไรบักวะ
ไม่ไม่พี่ได้ยินด้วยเหรอว่าไข่ดาวจะกิน
ไม่พี่ได้ยินเสียงปืนอักอ่ะไข่ดาวได้ยินเหมือนพี่ปะเอาอ้อมอ้อมเอาอ้อมมีตัวขี่รถข้างหลังด้วย
อะไร
จะรอมันจอดแล้วจังหวะเนี้ย อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยเอ้ยเราเราเป็นสาวเว้ย
ไข่ดาวไม่ได้กินอะไรนะ
เออเราต้องใช้แบบการการเป็นหนุ่ม เออเป็นไง
อุ้ย
ขนาดผู้ชายยังหลงบูมเมอร์ครับ เกินไปเปล่า
เขาให้มาเอาไอ้นี้
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
airdrop หรือเปล่าเขาให้เก็บ airdrop
อ๋อโอเค
เพจซูเปอร์ไก่ SHOP ขายดี มีรหัส Free Fire สวยๆราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึง หนึ่งพัน เป็นต้นไปนะครับ รับซื้อรหัสหลักร้อยนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับ งบไม่อั้นนะครับผมทักมาเยอะๆได้เลยนะครับ เพราะว่าทางเพจเนี่ยขาดแคลนรหัสเยอะมากนะครับ ทักไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเพจซูเปอร์ไก่ SHOP นะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดลิงก์นี้แล้วทักไปได้เลยนะครับผม ใครที่แบบว่าต้องการเงินนะครับจะเอารหัสมาขายก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากได้รหัสนะครับผมก็มาซื้อได้นะครับที่เพจซูเปอร์ไก่ SHOP ขายดีเลยนะครับผม
ใครติดเล่นพี่จะส่งไปโรงพยาบาลศรีธัญญาเลยโอเคเปล่า
โอเค
โอเครอบนี้พี่แบบไม่ได้มาขู่มันตามมาสี่ตัวเอง
อยากไปเที่ยว ด้วย
ขอตึงๆขอตึงๆขอเชิงตึงเชิงหนาใครไม่ไหวถอยเลยอู้หูสองตี้บันเทิงว่ะ
อยากให้เราช่วย
ไข่ดาวช่วยพี่จริงเหรอ
เฮ้ย
ดีมาก
ช่วยเซตต้นในการหนี
อ้าวใครถอยวะนะ
เยอะเกินพี่ชาย
น้องชายเสียง stream มันสะท้อนนะครับสุดหล่อ
ผมกำลังดู stream พี่อยู่ดู
นั่นแหละน้องชายต้องปิดก่อนนะ
stream อุ้ย ว่า พี่
โอเคไหมสุดหล่อ
ไปทางไหนก็ไม่ได้อะพี่ล่างก็มีบนก็มีมีทุกที่เลย
โอ้โหดูดิใครพาไข่ดาวโดดวะแกล้งไข่ดาวชัดๆเลยมันทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะใครพาโดดวันนี้อ่ะอย่าให้รู้นะ
เฮ้ย เจอคน
น้องชายเสียง stream น้องชายดัง ใครเปิดก็ไม่รู้น้องเบอร์สาม เออเรียบร้อยแตกสองสยองขวัญ วิแรงตกแน่เลยแบบวัยรุ่น โอ้ยให้ผมรอดเถอะได้ป่าวะ
เป็นแชร์ไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เฮ้ย แล้วไม่มีใครบอกเลยว่าชุบ
เอา
แล้วที่ไข่ดาวมิตี้ อ้าวแล้วก็ลง
โอ้ แตก มาตรงไหนก็มีตัว โอ้ย
คนไม่ได้ยิงนะครับ
จาก หกพันสี่ร้อย สู่ หกพัน ไม่เกินจริงอันนี้ผมบอกเลยนี่ค่ะมาใหม่โอ้ยลูกปลาต้องมาแบกช่วยพี่ละ
ที่ดูเลือดก่อน
ไข่ดาวดึงได้อยู่แล้วแล้วเราไข่ดาวอ่ะตัวตึง ตัวตึงไข่ดาวดึงได้อยู่แล้ว
ตู
โอ้โหมีคนหมอบว่ะไข่ดาวมันนี่
ด ปิ้ว
อุ้ยโดนหัวสองเมตรไม่แตกไข่ดาว
เอ้ยสอง
ไข่ดาวอย่าล้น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  ไข่ดาวอย่าล้น
นั่นน่ะ มันปอ
โดนเต้นใส่เออเอาดิ
พี่ดูมันดี
เออ ผมว่าหกพันสี่เกินแต้มหกพันเนี่ยไม่เกินจริงผมบอกเลยอันนี้จริง
เย้ อะ
หกพันสี่เกินแต้มหกพันไม่เกินจริง อันนี้บอกเลย เมื่อเช้าเล่นกับไข่ดาวสนุกมากน้องชายไปเก็บเหรียญหนึ่งก่อนไหม มีตัวมีตัวมันน้องชายโอ้โหชิบหายตุยได้เลยว่ะ
ทำได้
ดึงใครได้ดึงเลยนะน้องชายไม่ต้องสน โอ้ยอยากกลับไปช่วยจังวะมันจะยิงน็อกดาวน์ได้หนึ่งแล้วนะโอ้โหแล้วโหดด้วยว่ะคนเนี้ย ธรรมดาที่ไหน ยังไงผมก็ต้องรอดโอ้โหแม่งมีตัวอีกบันเทิงแล้วว่ะขอให้ก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะผมอยากเจอพี่แต่กลัวแรงพี่ตกโอ้ยน้องชายไม่ต้องกลัวแล้วครับจังหวะนี้ครับ แรงพี่มันตกแล้วครับ
เพราะว่ามันจะตกอยู่
แล้วใครไปยิงเราวะ อย่าตามกันได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
พี่
มันมาตามพี่ทำไมอ่ะ ไข่ดาวกินอะไรอ่ะโอ้ยดอ
พี่ได้ยินด้วยเหรอ
ใช่มีตัวจะยิงพี่ด้วย อ๋อแล้วเสียงปืนอะไรบักวะ
ไม่ไม่พี่ได้ยินด้วยเหรอว่าไข่ดาวจะกิน
ไม่พี่ได้ยินเสียงปืนอักอ่ะไข่ดาวได้ยินเหมือนพี่ปะเอาอ้อมอ้อมเอาอ้อมมีตัวขี่รถข้างหลังด้วย
อะไร
จะรอมันจอดแล้วจังหวะเนี้ย อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยเอ้ยเราเราเป็นสาวเว้ย
ไข่ดาวไม่ได้อะไรนะ
เออเราต้องใช้แบบการการเป็นหนุ่ม เออเป็นไง
อุ้ย
ขนาดผู้ชายยังหลงบูมเมอร์ครับ เกินไปเปล่า
เขาให้มาเอาไอ้นี้ ไอดอปหรือเปล่าเขาให้เก็บไอดอป
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย อ๋อโอเค
เนาะ
เฮ้ยเราต้องทำตัวแบบเป็นเป็นเป็นผู้หญิง
พี่ไข่ดาว กระทะ
เราต้องทำตัวแบบ แบบเป็นผู้หญิงสักหน่อยโอเคโอเคสวย <laughs> ขนาดสาวยังหลงอะครับ ไปเพื่อนยิงเรานั่งดูอยู่เออเอามัน โอ้ย ขนาดสาวยังหลงอะครับเอ้ยไม่ใช่ขนาดผู้ชายยังหลงอะครับคิดเอาละกัน คือแบบสเต็กเลยอะ <laughs> เฮ้ยน้องคนนั้นเขาจะไปแล้วว่ะอย่าพึ่งทิ้งกันไปดีน้องรอพี่ก่อน
พี่บ้าน พี่ เฮ้ย ไอพี่
เอาเอา
พี่ พี่อุ้ม
โอ้ยโอ้ย
ได้ยินเสียงพูดไหม
โอ้ย จะตาย พี่จะตาย คนนี้เขาต้องการให้พี่ช่วยพ่อหนุ่มเสื้อแดง ถอยมาสุดหล่อ สุดสวยช่วยไม่ได้เลย อุ้ยอุ้ยโทษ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 
พี่อุ้ม
ว่าไง
ไข่ดาวขอออกไปหาพี่ชายก่อนได้ไหมหมูกระทะมาแล้ว
ได้ได้ได้
ได้พี่รอแป๊บนึงนะ
ได้เลย ดาวสองมาดิ
Double kill.
สุดหล่อ อันนี้อุ้มเมอร์เองนะอย่ายิงเราเอ้า สุดหล่อนี้เราเอง เราคืออุ้มเมอร์ไง เราคืออุ้มเมอร์สุดหล่อไง เป็นไงครับ วันนี้เรามาหว่านเสน่ห์ให้กับสาวกันครับอุ้ยแล้วเพื่อนเขาแบบไม่ยิงผมด้วยนะ เออ เรามาหว่านเสน่ห์กับผู้ชายอะครับน้องๆนี่คิดเอาละกัน คือแบบมันต้องแบบหล่อแค่ไหนอะครับเอามันเลยเพื่อนเรานั่งดูอยู่ยิงมัน เราต้องแบบว่าทำตัวเป็นผู้หญิงเว้ย จอช่วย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  เราจอช่วย เราจอช่วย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  อ้าว
Double kill.
อุ้ยโทษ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  เมื่อกี้มือมันลั่นนะครับสุดหล่อ เอาแล้วครับผม <laughs> บารมีผู้ชายเหนียวต้องแบบนี้ ขนาดผู้ชายยังหลงในตัวเราอะครับอันนี้เป็น สไตล์นักแข่ง <laughs> ถ้าผมแบบเขาเชิญผมไปแล้วผมเปิดไปแล้วเขาจะคิดยังไงกับผมวะเนี่ย อกหักกาลนาวเนี่ยเลยว่ะดูจากทรงละน่าจะแบบอกหักกาลนาวนะตอนเนี้ย พวกนายอกหักแน่พวกนายรอดูเลย ไอ้หนุ่มเอ้ย เอ็งไม่รู้สไลด์แล้วพี่ผมเล่นสไตล์พี่แล้วสไตล์พี่นี่เหรอสไตล์ที่แบบว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงใช่ปะ แล้วก็โปรยเสน่ห์ไปไงเออนี่ไงสไตล์ว่าแต่ตู้ม่วงมันจะมา drop ให้เราตอนไหนวะเนี่ยผมรออยู่ และเสียงเกมก็ bug นะเนี่ย ผมเป็นคนเดียวป่ะที่เสียงเกม bug อุ้ย เกือบตาย อุ้ยเพื่อนอย่านะ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อ้า บารมีผู้ชายบารมีผู้ชายครับพี่น้อง เออมันต้องแบบว่า ส่งใจเขาหน่อย เนี่ย เป็นไง ผมบอกแล้ว ผู้ชายยังกรี๊ดนะครับ นี่อ่ะส่งหัวใจส่งหัวใจให้กำลังใจไปครับเรายืนดูเฉยๆครับไม่ต้องทำอะไรฮะ เอากำลังใจไปครับ ใครอ่ะ อ๋อเพื่อนเรานี่หว่า เอาเขาไปไหนกันแล้ววะ หนุ่มๆครับไปไหนกันแล้ว ไม่หลงเสน่ห์เราแล้วเหรอ อุ้ยตายตาย ตาย อ้าวบารมีหนุ่มๆนะ บารมีหนุ่มๆนะเอาดิ จะได้ไปตู้ม่วงแล้วครับ เออ น้องชายดึงพี่หน่อยพี่รอเองอยู่ มันไม่ยิงมันไม่ยิงมาเลยมาเลยซันจิดึงดึงช่วยพี่หน่อยย่อๆนะย่อๆนะ อย่ายิงเขาอย่ายิงเขาอย่ายิงเขานั่นทีมเรา เอาไม่ใช่เหรอเออไม่ใช่ว่ะจริงด้วยซัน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 จิด่วนๆเหรอ โอ้โหแม่งเมอร์ อุ้ยย่อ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 อย่า อันนี้แบบตีของพวกเราอะครับ เข้าใจไหมครับสุดหล่อ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นค่ะสุดหล่อ ใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งยิงกันนะคะ ไอ้บอยบอย อุ้ยทีมเราทีมเราทีมเรา โอเคโอเค เดี๋ยวเราต้องแบบให้วอเขาแบบแล้วเขาตายใจไว้ หรือให้วอเขาตายใจ แล้วก็ปืนนี้ไปด้วยโอเคเราต้องทำแบบว่า หลอกผู้ชายให้ตายใจไว้ แล้วก็แบบโชว์ <laughs> เออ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 ใครยิง โอ้ยทีมเราทีมเรา เอาวะหกทีมเลยวะ เฮ้ยคุณหลง <laughs> กล้ามทองมีอิทธิพลต่อใจจริงๆว่ะทุกคน มันเร้าใจจริงๆเหรอครับ ไอ้คนนั้นโดน โอ้ย โอ้ย ปืนมันลั่นโทษ เออ เอามาดิ มาดิก็มาดิครับน้องโทษทีละกัน แตก น้องชายเองต้องทำไม่ได้นะเออ อู้แรงแกนด้วย เฮ้ย เฮ้ยเขาแรงแกนด้วยวะ คือแบบเสน่ห์เรามาแบบมันรุนแรงจัดขนาดนั้นเลยเหรอครับแรงแกนคือหลงเลย โอ้โหได้ที่สามวะเออดีดี <laughs> เสน่ห์มันรุนแรงจริงวะแม่สาวกล้ามทอง นี่สุดยอดว่ะ คือแบบเขาหลงเสน่ห์เราขนาดนั้นเลยเหรอวะ อืม